สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโคกปีบนะครับอยู่ที่ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับช่วงนี้เราก็มาสวัสดีกันที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นะครับ ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับทรงราหูด้านซ้ายและด้านขวาองค์ซ้ายเป็นสีทองนะครับองค์ด้านขวาเป็นสีเงิน สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดโคกปีบ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้พระที่อยู่ในโบสถ์นะครับเป็นองค์พระประธานที่มีความงดงามที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บริเวณวัดโคกปีบแห่งนี้นะครับบริเวณสถานที่ของวัดสะอาดเรียบร้อย เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ การทำบุญนี้หลักๆเลยนะครับก็เป็นการทำบุญถวายสังฆทานก็ดีนะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือเป็นรายการบุญต่างๆนะครับก็มากันเลยนะครับ ทางวัดยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพราะว่าสถานที่ของวัดนี้เป็นเนื้อนาบุญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เหมาะแก่การทำบุญจริงๆเลยนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทแล้วก็เพื่อนๆนะครับและท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปร่วมบุญด้วยกันนะครับ เราไปไหว้พระไปขอพรพระนะครับเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด แล้วถ้ามีโอกาสแล้วติดตามเรามาเลยนะครับมาร่วมบุญสร้างกุศลกันนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้ก็อยู่บริเวณวัดนะครับอยู่ที่หน้าวัดสำหรับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่ต้องการอยากมีโชคมีลาภนะครับ หรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและความเป็นอยู่ของท่านนะครับ ท่านใดที่ อยู่ไม่มีความสุข นะครับเจ็บๆป่วยๆหรือมีปัญหาในชีวิตอย่างมากมายหรือว่าทำมาหากินติดๆขัดๆเราก็อยากจะขอแนะนำว่า ลองเดินทางมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณดูนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วมาขอโชคขอลาภได้โชคได้ลาภกันเป็นแถวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้พระก่อนนะครับแล้วต่อจากนั้นติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปที่ ศาลแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับมีทั้งต้นตะเคียนแล้วก็มีทั้งเทวรูปแม่ตะเคียนอ่ะช่วงนี้ติดตามกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณมุมโบสถ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณโบสถ์ใกล้ๆกันนะครับ แล้วต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์พระปฏิมากรที่อยู่ในโบสถ์กันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ สำหรับโบสถ์วัดโคกปีบนี้นะครับเป็นโบสถ์เก่าแก่โบราณเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ทางหลวงพ่อพระคุณเจ้าทางวัดนะครับก็ได้มีการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมโบสถ์หลังนี้ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้งดงามมากเลยนะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณรอบนอกของโบสถ์นะครับ บริเวณขอบรั้วนี้ก็เป็นลักษณะสีแดงนะครับ และบริเวณหัวลูกแก้ว เป็นลักษณะกระจกสีสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ซุ้มทางเข้านี้นะครับบนด้านบนก็เป็นลักษณะพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ สำหรับวัดโคกปีบนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับของอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีอีกวัดหนึ่งเลยนะครับที่ มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ นำมาเขาเรียกว่าปรับปรุงใหม่นะครับ ลงทองนะครับงดงามมากเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ โบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์โบราณเป็นต้นเสานะครับเสาเล็กๆและเสายาวมากเลยนะครับสวยงามมากโบสถ์หลังนี้นะครับก็ได้รับการปรับปรุงนะครับปรับปรุงใหม่ซ่อมแซมใหม่ เรียกว่าปฏิสังขรณ์กันแล้วกันนะครับ ไว้เป็นวัตถุถาวรต่อไปสำหรับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเลยนะครับ มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานมาทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟเป็นรายการบุญต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดนี้สะอาดและเรียบร้อยมากนะครับ เพราะว่าพระคุณเจ้าแต่ละรูปที่อยู่ในวัดนี้ก็ ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาวัดนะครับ บริเวณซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์นี้นะครับก็มีประตูอยู่2ประตูนะครับ ซุ้มบนประตูก็งดงามอย่างมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดมาไหว้พระนะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ องค์พระปฏิมากรนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับ เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ อยู่ที่สี่แยกโคกปีบนะครับสี่แยกไฟแดง สะดวกสบายเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่ติดถนนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปไหว้พระ อีกที่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมเยียนที่ บริเวณท้าวเวสสุวรรณนะครับ ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ แม่ตะเคียนทองนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เด่นทั้งโชคลาภเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ เราก็มาชมเป็นพุทธบูชานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่มีโอกาสมาที่นี่ยังไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่ท่านตั้งจิตอธิษฐานผ่านในคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าวัดโคกปีบนี้เป็นวัดเก่าแก่มีพระศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานอยู่ที่ โบสถ์แห่งนี้ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปบูชานะครับ หน้าตัก9 นิ้วงดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนขึ้นไปก็เป็นองค์พระประธานนะครับ ปางมารวิชัย องค์สีเหลืองทองนะครับ เป็นองค์ทองงดงามอย่างมากเลยครับ บริเวณด้านซ้ายด้านขวาก็มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็สำหรับในโบสถ์นี้นะครับ ก็เป็นภาพจิตรกรรม งดงามมากติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันนะครับ สำหรับวัดโคกปีบนี้นะครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมาเมื่อสมัยก่อนวัดก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายวัดมาก่อตั้งขึ้น ตรงนี้เป็นวัดโคกปีบในปัจจุบันนี้เลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นวัดเก่าวัดแก่อีกวัดหนึ่งเลยนะครับ ของอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เดินทางผ่านมาจังหวัดปราจีนเมื่อไหร่นะครับ ก็แวะเวียนมา เยี่ยมเยียนมาเที่ยวกันนะครับ มาทำบุญไหว้พระกับสถานที่ของวัดนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมที่ภาพจิตรกรรมที่อยู่ในโบสถ์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆนะครับ ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ตรงนี้ฝากด้วยนะครับ งดงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณรอบนอกของโบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมที่บริเวณด้านอื่นต่อไป ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ที่ ประดิษฐานอยู่ในวิหารตรงนี้นะครับ อดีตก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำบุญตามวัดนะครับชอบไหว้พระตามวัดก็มาที่นี่เลยนะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่นี้ก็ สร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานักนะครับ ศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาเก่านำมาซ่อมแซมปรับปรุงใหม่นะครับแล้วก็มีการต่อเติมใหม่แล้วสร้างใหม่ขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยดูว่างดงามอย่างมากเลยนะครับบริเวณสถานที่ตรงนี้ แล้วก็มี พระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็มีพระศรีวลีนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ตรงด้านโคนต้นไม้ตรงนี้นะครับที่อยู่บริเวณหน้าศาลาการประเรียนออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้อิ่มทั้งบุญนะครับอิ่มทั้งใจวันนี้ เราพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดโคกปีบนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณพระศรีวลีนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้ต้นว่าตรงนี้นะครับ แต่ละวันก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาเยี่ยมเยียนบริเวณสถานที่มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศรีวลีกันนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณศาลแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องนะครับ ที่อยู่บริเวณวัดโคกปีบแห่งนี้นะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภกันที่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นต้นตะเคียนนะครับมีอายุมาเกือบพันปีเหมือนกันนะครับจากคำบอกเล่านะครับ นี่ก็เป็นหุ่นองค์ของแม่ตะเคียนนะครับเป็นลักษณะแทนตัวนะครับ แล้วก็ที่บริเวณรอบๆนี้ก็มีเสื้อผ้านะครับ ชุดจีบแม่นางสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นภาพเขียนของแม่ตะเคียนนะครับที่ มีคนนำมาถวายให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เป็นสายมูนะครับ ต้องการอยากมีโชคมีลาภก็เดินทางมาขอกับแม่ตะเคียนกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ มีร่องรอยการปิดทองนะครับขอโชคขอลาภกันนะครับ ตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับเพื่อนๆถ้าดูดีๆแล้วก็จะเห็นนะครับ ช่วงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ สถานที่และบริเวณตรงนี้ก็เป็น ศาลแม่ตะเคียนทองนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เป็น กุมาร โคกปีบนะครับ กุมารวัดโคกปีบ เอาละครับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทต้องขออำลาพาจากก่อนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ